วาร์ปครับผมระหว่างทาง มาแวะ ร้านสตรอเบอรี่นะครับผม แพ็คครับผมตอนนี้แล้วก็อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็ชาไทยผมบรรยากาศณตอนนี้นี่ครับคือทางเข้านะครับของธาราดาว เราจะพาไปชมข้างในกันนะครับผม ผมตอนนี้ เปิดคลิปที่สามของการเดินทางมาเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ่อแก้วอำเภอสะเมิงนะครับผมเรามากินส้มตำกันนะครับจะอยู่ที่ร้านเจ้าสวนนะครับผมอยู่ที่บ่อแก้วนะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับของร้าน ที่เรามา นี่ครับเป็นเส้นทาง วันนี้เรามากระบะนะครับผมน้องเต่าเหลืองพักก่อน
ครับผม ตอนนี้เราเข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผม ติดริมน้ำนะครับผม ครับรออาหารครับ
ผมตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับผม มีตำนะครับตำถาดแล้วก็ตำหอยนะครับ ลูกชิ้นทอดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ร่มรื่นดีนะครับ วิวภูเขา ก็เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปครับ
ครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ไปที่ บรรจุสตรอเบอรี่นะครับผม นี่ครับคือเส้นทางนะครับ ก็ เขาก็สลับซ้ายขวานะครับผมเส้นทาง ครับผมตอนนี้เรามาถึงที่บรรจุสตอแล้วนะครับ ใส่ เป็นแพ็คตะกร้านะครับผม อยู่ที่บ่อแก้วนะครับผมอำเภอสะเมิง นี่ครับผม ส่งออกหลายจังหวัดนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าอยากกินสดๆต้องมากินถึงที่นะครับผม อยู่ที่เชียงใหม่บ่อแก้วนะครับผม
ตอนนี้ออกจากที่ทำสตอนะครับผมอยู่ที่ความสุขนะครับผมที่บ่อแก้วนะครับผมนี่ครับข้างในร้านเดี๋ยวจะพาไปชมว่าครับว่ามีอะไรบ้าง อยู่ที่ความสุขนะครับอยู่ที่บ่อแก้ว นี่ครับบรรยากาศณตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ นี่ครับ มีกาแฟสดนะครับ ครับผมตอนนี้แล้วก็อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็ชาไทยนะครับ แล้วก็เค้กสตรอเบอรี่นะครับผม ของดีเชียงใหม่นะครับอันนี้คือวิวนะครับผม ของ บรรยากาศร้านความสุขนะครับ ร่มรื่นนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้ ความสุขแล้วนะครับเรามาอยู่ที่ร้านปลาเผาครับเป็นร้านพี่ชายผมเองครับ นี่ครับผมปลาเผานะครับ
อย่าพี่จะคิดเลย
ใช่ครับ ตัวเท่าไหร่พี่
ปลาทับทิมร้อยหกสิบเก้าบาทครับปลานิลร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่าใครผ่านไปอยู่บ่อแก้ว แวะ อุดหนุนได้นะครับผม นี่ครับหน้าหน้าร้านเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเรามาหลายวันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ธาราดาวนะครับผมอ่าทางเข้านะครับ อันนี้คือเส้นไปบ่อแก้วนะครับผม ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะไปสะเมิงนะครับ ข้างหลัง นี่ครับบรรยากาศณตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามนะครับผมร้อนนะครับ อันนี้มารีวิวตอนกลางวันครับวันนั้นมาตอนกลางคืนเราไม่ได้เห็นอะไรนะครับผมผมเป็นบรรยากาศที่เดินเข้ามาข้างในนะครับ อันนี้คือทางเข้า นะครับบรรยากาศดีนะครับผมวิวทิวทัศน์เขา ส่วนตรงนั้นจะเป็นแคมปิ้งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแคมปิ้งเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไร่ต้นไม้นะครับ แล้วก็ไร่สตอ ไร่สตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ วิวทิวทัศน์สวยนะครับ นี่เป็นไร่สตอนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมตรงนั้นนะครับผมผมเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ของธาราดาวนะครับ อันนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับผม นะครับ อันนี้เป็นกองไฟที่เรารีวิวกัน แต่ก็จะจ้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาสี่โมง นี่ครับผมแคมป์ แคมป์ที่ ของเป็นของที่พักนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับผม ติดแม่น้ำนะครับผม ข้างล่างเป็นแม่น้ำ เราพาเพื่อนๆลงไปชม ที่ติดแม่น้ำนะครับผม ผมทางลงมานะครับผมก่อนที่จะลงไปแม่น้ำอันนี้มีห้องน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีที่พักติดริมน้ำเลยนะครับผม นี่ครับผม ได้บรรยากาศมากครับมีหลายแนว มีติดน้ำแล้วก็มีนั่งกีข้างล่างด้วยนะครับผม นี่ครับ เป็นริมน้ำนะครับแม่ขาน อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วิวสบายมากเลยนะครับ ใครที่จะไปกินข้างล่างริมน้ำไปได้เลยนะครับผม พอเราเดินลงมาข้างล่างนะครับผม มีโต๊ะนะครับเอา ขาแช่น้ำได้นะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับผมที่นี่ ราคาแล้วแต่จะให้ครับผมจริงๆไม่จบการครับผม อันนี้คือหน้าไม่หน้าน้ำครับ ถ้าหน้าน้ำน้ำจะขึ้นสูงกว่านี้อีก ครับผม ตอนนี้เราก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับที่ธาราดาวนะครับผมก็คลิปนี้ EP สาม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อี พี ที่สี่ เดี๋ยวเราพาไปตะลุยในเมืองครับผมว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะกลับอุบลนะครับผมก็ใครที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับผม สำหรับวันนี้คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผมที่เราไปตะลอนเที่ยวอำเภอสะเมิงแล้วก็ตำบลบ่อแก้วมานะครับผม แล้วก็ ฝากชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ EP สี่ ก็จบของการมาเชียงใหม่แล้วนะครับ อี พี ที่สี่ ก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ